สวัสดีครับ ผมคนดินลูกอีสานคนดินชัตเตอร์ครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟนะครับเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่เป็นขบวนนะครับ น่าจะเป็นขบวนฟ้อนกำลังเข้ามานะครับผม ครับ เป็นขบวนฟ้อนนางรำที่สวยงามนะครับ บุคลากรประมาณ 300 กว่าชีวิตครับ 300 กว่าคน ครับ เป็นรถ พระบรมสารีริสรักษ์ครับ อะไรเป็นรถ ผาแดงครับผาแดงนั่งไง ผาแดงนั่งไง ขบวนนางรำทางหลังกำลังเข้ามานะครับ กำลังตั้ง ขบวนนางรำกำลังตั้งเข้ามา คนหลายครับ ครับ
การประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ โอ้ยหลงบุญแล้วนะครับหลงบุญ บุญหลายโพดนะครับหลงนะครับ
ค่ะในบริเวณด้านหลังนะคะใน จะมีขบวนที่เราได้ นำแห่มาเมื่อกี้นะคะ จะมีขบวนในขบวนแรกค่ะ